Coin New Moon ทะยานขึ้นสู่ 30,000 Subscriber ไปกันเลย
หลังจากหุ้นเทสลามีการเทขายนะครับ ตามแหล่งข่าวเนี่ยเขาก็บอกอย่างนั้นนะ แต่ปัญหาก็คือว่า ไอเหรียญคริปโตนะครับ มีหลายตัวเลยที่ น่าจะโดนปั่นนะครับ ซึ่งตอนนี้มี2ตัวแล้ว ก็คือLord Edge นะครับ แล้วก็ Elonomics แต่ปัญหาก็คือว่า Elonomics เนี่ยมีความน่าสนใจยังไงบ้าง และตอนนี้ Elonomics เนี่ยขึ้นถึง 20 เท่าเลยนะครับ และอันเนี้ยเป็นการส่งสัญญาณว่า Elonomics เนี่ย พุ่งอย่างรุนแรงเลย และวันนี้เดี๋ยวเราไปติดตามชม ในตัวคลิปนี้ด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ ก็มีกระแสไวรัลใน Twitter นะครับ พูดถึงกันอย่างรุนแรงบน Twitter นะครับ เมื่อวันจันทร์ที่ 8 พฤศจิกายน ก็มีเหรียญตัวหนึ่งชื่อ Elonomics นะครับ ตัวย่อก็คือ Elonom น่าจะประมาณนั้นนะครับ ถ้าสะกดผิดขอประทานอภัยด้วย ก็เพิ่งแจ้งเกิดนะ ไม่ได้นานนะครับ ก็มีการพุ่งอย่างบ้าคลั่ง เป็น 20 เท่านะครับ แตะจุดสูงสุดที่ระดับ 77 ดอลลาร์ ในวันจันทร์พฤศจิกายน แล้วก็มีการล่วงอย่างรุนแรงเลยหลังจากนั้น อันเนี้ยเป็นเขาเรียกว่า วิธีการปั่นราคาอย่างที่ผมได้นำเสนอเรื่องเกี่ยวกับ Dogecoin กับ Shiba นะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงคิวของ Dogecoin และ Shiba เพราะ2เหรียญนี้มันใหญ่ แกไปปั่นเหรียญเล็กก่อนนะครับ เพื่อจะเอาเงินเข้ากระเป๋า เห็นไหมครับ เมื่อวานเนี่ยผมได้ทำคลิปLord Edge ที่เป็นเหรียญตัวหนึ่งนะครับ ที่ Elon Musk ได้ทำการเปลี่ยน โปรไฟล์ชื่อโปรไฟล์บน Twitter ทำให้ปั่นขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ 800% มั้ง อันเนี้ยถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เราก็จะเห็นว่า Lord Edge ก็พุ่งถึง 800% และก็อีกกลับลงมาอย่างรวดเร็ว วันนี้ไอ้ Elonomics ก็แบบเดียวกันเลย ฉะนั้น ไอ้โมเดลการปั่นแบบเนี้ยผมเห็นเลยนะครับว่า ตอนนี้แกต้องการปั่นมาก เพราะแกสูญเสียเงินเป็นจำนวนมากนะครับ ประมาณ 35,000 ดอลลาร์ พันล้านดอลลาร์นะครับ สูญเสียเงินเป็นจำนวนมาก คนบอกว่า เฮ้ย ถ้าเกิดเขาไม่ขายมันก็ไม่ขาดทุนนะครับ แต่ตอนนี้ขายละ นะครับ เนื่องจากแกไปโพสต์ใน Twitter นะครับ บอกว่าควรขายไหมนะครับ ผลปรากฏว่าผลโพลบอกควรขาย แกขายเลยนะ แกจะเช็คดูเรตติ้งนะครับว่า อันนี้ผมไม่รู้เบื้องหลังเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องลึกนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่เอาไปละผมได้ข้อมูลมาเท่านี้ผมขอ พูดว่าแกก็พยายามเช็คเรตติ้งอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เหรียญตัวอื่นๆเนี่ยก็พุ่งขึ้นนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเราจะไปคลิปต่อไปนะครับว่าบั้นปลายของแกเนี่ยในการเช็คเรตติ้งเนี่ย ต้องการอะไร นะครับ ต้องการอะไร ดังนั้นเรื่องนี้ มี purpose มี visual มีเป้าหมายเลยนะครับว่า ไอสิ่งที่แกปั่นมาเนี่ย รวมถึงชิบะ ดอสด้วย และเหรียญตัวอื่นๆโดยเฉพาะช่วงนี้ Lord Ape กับ Elonomics เนี่ย เป้าหมายของแกคือ Doge 1 ซึ่งเราจะไปเจาะรายละเอียด ใน คลิปหน้านะครับว่าโครงการ Doge 1 เนี่ย มันจะเกิดขึ้นจริงไหมนะครับและถ้าเกิดมันเกิดขึ้นจริงเนี่ย ผมต้องบอกงี้นะว่า น่าจะมีผลนะครับต่อชิบะอินุเนี่ยมากพอสมควรเลยเหรียญอื่นๆด้วย Dogecoin นะครับแล้วก็เหรียญน้องตัวอื่นๆฉะนั้นใครที่ อยากเล่นเหรียญนะครับที่เป็นต้นน้ำเนี่ยผมว่า จะมีหลายตัวเนี่ย ถ้าท่านสะสมตอนนี้นะ รวยเลยนะครับ ผมบอกงี้ว่ารวยเลยปีหน้า ถ้า Doge 1มันขึ้นจริงนะ ผมต้องบอกงี้นะแล้ว ข้อมูลตรงนี้ ก็เป็นแค่แฟกต์นะครับเป็นแค่สมมุติฐาน จะใช้ในการลงทุน ผมต้องบอกงี้ว่า ใช้ได้นะครับ แต่อย่าเอาไปเก็งในความเสี่ยงเหรียญโปรเจกต์ใหม่ๆซัดไปสักหมื่น หลักพันก็พอนะครับลงทุนแบบนั้นเพราะเหรียญพวกนี้บางทีมันเป็นเหรียญปั่นนะครับแล้วก็ โปรเจกต์บางทีมันโดน rug pull ด้วย นั้นทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับจัดการความเสี่ยงให้ดี นะครับเหรียญต้นน้ำอ่ะไม่ควรที่จะไปเล่นเป็นหลักหมื่นนะครับควรจะเล่นแค่หลักพัน ฉะนั้น มันมาแน่ นะครับผมต้องบอกงี้ว่ามันมาแน่ เอาล่ะนะครับเรามากลับเข้ามาเข้าเรื่องของ Elonomics นะครับ เขาบอกว่าราคาเหรียญ Elonomics ได้ร่วงลดอย่างรวดเร็วไม่นานนะครับหลังจากนั้นได้ราคาร่วงลดประมาณ 45% มีการซื้อขายอยู่ที่ 27.35 ดอลลาร์ในวันที่ 9 พฤศจิกายน ก่อนที่ราคาจะฟื้นตัวกลับขึ้นมา เล็กน้อยนะครับประมาณ 20% ในวันที่ 10 และร่วงลงอีกครั้งเมื่อวานนี้คิดเป็นมูลค่าราวๆ 95% นะครับก็ พุ่ง20เท่านะครับแต่ร่วงลง 95% ก็ใครลองคิดตัวเลขกลมๆให้ผมก็ได้ เพราะว่าผมเอาบทความนี้นะครับเรามาวิเคราะห์มาพูด เป็นแนวของผมเองนะครับ อย่าไปถือสานะครับถ้าเกิดว่าจะกาวจะอะไรพวกนี้อย่าไปถือสานะครับเพราะว่ามันเป็นสมมุติฐานมันเป็นวิธีคิดของผม วิธีนำเสนอนะครับดังนั้น เรื่องพวกนี้ อย่าเอาอะไรเป็นจริงเป็นจังนะครับแต่ให้ฟังเอาไว้ ว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงมันก็อาจจะเป็นไปได้ โอเคนะครับเขาบอกนี้ต่อว่า Elonom นะหรือ Elonomics นะครับ เป็นเหรียญคริปโตที่มีกลไกอุปทานแบบยืดหยุ่น ที่มีการตั้งค่าโปรแกรมให้อุปทานเหรียญถูกปรับเพิ่มขึ้นหรือลดลงอ้าวโคตรกาวเลย ขึ้นอยู่กับราคาที่การเปลี่ยนแปลง กาวจริงๆนะครับเหรียญนี้ ซึ่งในทางทฤษฎีนะครับกลไกควรจะช่วยลดความผันผวนให้กับราคาเหรียญแต่เห็นได้ชัดว่ามันไม่เป็นไปอย่างนั้นนะครับที่คาดการไว้คือ เหรียญมันจะมีจำนวนเพิ่มก็เพิ่มลดก็ลด นะครับคือ เอาตามใจฉันนะตามสถานการณ์นะครับใครเข้ามาถือมากก็ ลดเลยละกันนะราคามันสูงมากก็ลดเลยละกันลดอุปทานลง นะลดจำนวนเหรียญลง นะครับ แล้วถ้าเกิดราคาเหรียญเมื่อไหร่ มันลงนะครับก็เพิ่มเหรียญอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับคือมีการควบคุมเหรียญเนี่ย ตาม สภาวะของตลาดซึ่งอัลกอริทึมตรงนี้นะครับในการควบคุมเหรียญเนี่ยมันอยู่ระหว่างการพัฒนาแต่เอาละนะครับเหรียญนี้ก็ทำให้เห็นนะเป็นเหรียญมีมเนี่ย ที่ถ้าพูดภาษาชาวบ้านหรือหยาบๆคือโคตรกาวนะครับกาวจริงๆนะครับคือว่าอยู่ที่สถานการณ์เลยบางทีสถานการณ์คนซื้อเยอะนะครับ สะสมเยอะหรือว่าโฮไว้เยอะ ก็ลดจำนวนเหรียญหรืออาจจะเพิ่มก็ได้นะครับ หรือบางสถานการณ์ที่ราคาลดก็เพิ่มจำนวนเหรียญนะครับซึ่ง ก็ดูตรงนี้นะครับดูที่ การปั่นนะครับเราก็ จังหวะที่เหมาะสมในการเพิ่มลด ตัวเหรียญละกัน ซึ่งในขณะนี้ที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก Elon Musk นะครับมีมูลค่าซื้อขายกันอยู่ไอ Elonomics เนี่ย ประมาณ5ดอลลาร์นะครับ.03 5.03 ดอลลาร์นะครับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยในช่วง24ชั่วโมงข้อมูล อันนี้อ้างอิงจาก CoinMarketCap นั่นเองนะครับโอเคเราวันนี้เราจบประมาณนี้นะครับในคลิปนี้ เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกคลิปเรื่องของ Doge 1นะครับ Doge 1จะเป็นเป้าหมายสูงสุดที่ เหรียญมีมทุกประเภทอ่ะ มันจะเหมือนกลายเป็นผีห่าซาตานเลยนะครับคือ ถ้าเกิดดอนวันมันมาจริงๆนะมันพุ่งจริงๆอ่ะนะครับ พุ่งแน่นะผมพูดประมาณนี้นะครับว่ามันพุ่งแน่ แต่อย่าไปโลภนะครับลงทุนเป็นหมื่นบางเหรียญโปรเจกต์ใหม่ๆเนี่ย มันอาจจะโดน rug pull ได้นะครับก็เลือกเหรียญที่มันเข้าในกระดานเทรดแล้วละกันนะครับอย่าง Gate.io OKEx เนี่ยเข้าไปได้เลยนะครับใครอยากสมัครก็ทักผมมาละกัน นะครับบอก พี่ผมอยากรู้เหรียญมีมตัวไหนที่เป็นกระแสนะครับคุยกับผมก่อนนะอย่าไปลงทุนเองแล้วยัดเงินเป็นแสนหรือเป็นหมื่นอะผลปรากฏว่าเหรียญโดนลักพูนะครับ แล้ว ร้องไห้กลับบ้าน อันนี้ก็ไม่ควรนะครับควรจะจัดการกับความเสี่ยงของคุณด้วยเพราะความเสี่ยงพวกนี้ มันมีอยู่แล้วนะครับเหรียญมีมและใครจะหวังรวยกับมันน่ะ ผมก็ต้องบอกว่า มันเป็นอะไรที่เสี่ยงนะครับแล้วใครจะหวังรวยกับมันก็ต้องทำใจอะนะมันก็อาจจะ พอมันมาราคาหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะไม่เป็นไปตามใจ ของคุณนะที่คุณคิดเอาไว้นะครับ ผมก็บอกประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ย ร่ำรวยกันนะครับใครที่ฟังคลิปผมเนี่ยก็ ผมก็พยายามนะครับที่จะช่วยพัฒนาคลิปต่อไปเพื่อ จะช่วยให้สำหรับนักลงทุนเนี่ย ปลอดภัยนะครับสำหรับสินทรัพย์ นะครับอะไรที่มั่นใจลงทุนไปเลย คุณเสี่ยงแต่อะไรที่มันข้อมูลมันไม่ชัดเจนอย่างพวกเหรียญมีมพวกเนี้ย ผมก็ไม่ได้ค่อยแนะนำ นะครับไม่ได้แนะนำในเชิงที่ว่าเชียร์แบบ ให้ซื้อเก็บโฮไว้ระยะยาวดันเต็ม 100% เนี่ย นะครับ ผมก็บอกประมาณนี้แหละ ถ้าเกิดผมพูด ซ้ำไปหรือสับสนไปนะครับขออภัยด้วย พอดีมันชอบนะเหรียญพวกนี้นะครับแล้วพยายามย้ำเสมอนะครับเพราะบางทีเนี่ย ผมพูดครั้งเดียวนะครับแต่ว่าคนที่มาทักผมเนี่ย มันเกิดเรื่องนะครับมันมีปัญหาการซื้อขายมีปัญหาเรื่อง ของลอจิกอะตรรกะวิธีคิดอะพอทักมานะครับกลายเป็นว่าไอ้สิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยให้ระวังระวังอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้เข้าไปในหัวเขาเลยนะครับคิดแต่ว่า ซื้อมาแล้วจะถูกหวยอะนะครับอย่างเดียวมันก็ไม่พอนะครับดังนั้นมันก็ต้องใช้ เรื่องของคุณค่าของมันด้วยคุณค่าหมายถึงข้อมูลนะครับในการตัดสินใจว่าคุณจะลงทุนเหรียญต้นน้ำหรือเหรียญที่มีมูลค่าต่ำๆในระยะยาวคุณต้องรับความเสี่ยงของมัน นะผมเน้นแค่นี้พอแล้วนะครับ ก็แนะนำนะให้เข้ามาในกลุ่ม LINE นะครับ ผมจะมีกลุ่มเหรียญมีมหลายตัวนะ อย่างโฟกี้นะครับ แล้วก็มีชิบะ ชิบะนี่มีหลายกลุ่มเลยนะครับ เราก็มีอะไรอีกอะ มี Baby Doge นะครับ มี คิสุอย่างเงี้ย เราก็ใส่ตามะอย่างเงี้ย มีหลายเหรียญเลยนะ ลองเข้าไปคุยนะครับ ลองขอมาก็ได้ ทักมาที่เพจ แล้วผมจะส่งลิงก์กับ QR code ให้ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลย ที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีทั้งหมด 4 ช่องทาง คือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม แต่เราพูดข้ามไปแล้ว โอเค สำหรับ LINE กลุ่มเราก็มีกลุ่มเฉพาะเลย ก็ลองเข้ามาทักที่ Facebook ได้ หรือเพจนะครับ แล้วผมจะส่งลิงก์กับ QR code ให้ สำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า ชิบะอินุ นะครับ และเหรียญมีมตัวอื่น อย่าง Elonomics หรือ Elonom นะครับ ถ้าสะกดผิดขอประทานอภัยด้วย จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี